ยิ่งกินยิ่งผอมกินยังไงก็ไม่อ้วนนะคะ นี่คือกินมาแล้วกินด้วยตัวเองนะดูสิเยอะขนาดนี้คืออะไรรู้ไหมตัวนี้เนี่ยคือเราจะกิน 1 เม็ดถึง 2 เม็ดสำหรับมื้อใหญ่ๆนะคะก่อนมื้ออาหาร 15-20 นาทีเขาคือตัวนี้เลย With Love ค่ะวิตามินล็อกหุ่นที่จะช่วยลดไขมันทั่วร่างกายใครที่คิดว่าอุ๊ยเป็นยาลดน้ำหนักหรือเปล่าไม่ใช่นี่ไม่มีสารที่กดประสาทไม่มีอาการปากแห้งปากสั่นใจสั่นมือสั่นไม่มีเลยค่ะตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% แล้วก็กินมาด้วยตัวเองเนี่ยเยอะมากขนาดนี้ขนาดนี้คือการันตีให้ได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะแล้วก็ให้คุณแม่ตัวเองกินด้วยเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นทั้งความดันไขมันไทรอยด์ก็ทานตัวนี้ได้ไม่มี side effect เลยวันนี้มาให้โปรปีใหม่ดีกว่าใครที่อยากจะดูแลรูปร่างในช่วงปีใหม่แล้วก็ไม่อยากจะหุ่นพังนะคะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยเราดูแลมากกว่าแค่รูปร่างแต่เราดูแลไปถึงไขมันอะค่าไขมันใครไขมันก่อตับใครกินของทอดของมันเยอะนะคะใครที่ชอบกินแป้งแป้งเนี่ยกลายไปเป็นน้ำตาลก็เป็นไขมันพอกตามสัดส่วนในร่างกายด้วยวันนี้ให้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับช่วงปีใหม่นี้นะคะใครที่อยากจะลดแบบจริงจังต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทั้งบ้านเนี่ยมีอยู่4กล่องแต่วันนี้จะมาให้โปรโมชั่น5กล่องจากราคากล่องละ990 บาทวันนี้ให้ทุกคนได้ไปลองและคุณจะได้รู้เลยว่าการที่เราอะสัดส่วนเล็กลงไขมันเราลดลงเปอร์เซ็นต์ไขมันลดลงค่าไขมันลดลงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงๆจากการทานอย่างมีวินัยตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% ซึ่งเป็น trademark 2ตัวค่ะจากอิตาลีแล้วก็จากญี่ปุ่นนั่นก็คือ Morosil แล้วก็ Applephenon ค่ะใครที่อยากจะดูแลร่างกายที่มากกว่าแค่รูปร่างนะคะแนะนำตัวนี้เลยจากปกติ1กล่อง990 บาทวันนี้ให้โปรโมชั่นพิเศษ5กล่องปกติก็ 5,900 บาทแล้วนะวันนี้ให้โปรโมชั่นพิเศษที่ 3,950 บาทได้ไปเลย5กล่องแต่ตอนนี้ค่ะใครที่ดูคลิปนี้แล้วเป็นช่วงปีใหม่นี้นะคะเพิ่มโปรโมชั่นให้พิเศษเป็นของขวัญทุกคนเพิ่มอีก1กล่องอ่ะแต่ว่าเป็นกล่องที่มีเม็ดนะเพราะฉะนั้นคุณจะได้ไปทั้งหมด6กล่องในราคา 3,950 บาท1กล่องมี15 เม็ดค่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะทานได้ประมาณ3เดือนเลยใครอยากดูแลตัวเองดูแลคนที่คุณรักนะคะที่มากกว่าแค่รูปร่างจัดเลยค่ะ Love วิตามินล็อกหุ่นที่ช่วยลดไขมันให้คุณทั่วร่างกายค่ะ